สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TKV อีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ เฉพาะคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคน ก็ข้อยสิมาถ่ายนกเนาะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นนกขวาทุกคน เป็นนกขวาจำนวนหลายเลยแหละ คืออยู่ในกรงเนาะ มันจะอยู่ในกรง คือตัวนี้จะเป็นคือมีคนคนหนึ่งเนาะที่ว่าเพิ่นเลี้ยงไว้ เพิ่นเลี้ยงก็เลี้ยงจำนวนหลายเลยแหละทุกคน เป็น สองสามร้อย ตัวเนาะ ก็เฮาเห็นเข้ามาเห็นก็เลยว่ามาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่ง นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นกรงแยกเดี่ยวเนาะ ตัวนี้เนาะ กรงแยกเดี่ยว ก็นี่กรงละโตเนาะ มันจะมีอยู่กรงละโต นี่ นี่อีกตัวนี้มันจะเป็นกรงใหญ่ แต่ว่ามันก็มีตัวเดียวเนาะ ตัวนี้เนาะ เพราะว่ามันก็ยังแห่อยู่นั่นแหละ มันยังบ่ทันคุ้นเคยกับผู้คนเทื่อเนาะ มันก็จะค่อนข้างจะดีนแฮงนะ คือเฉพาะอยู่กรงน้อยกรงแยกเดี่ยวนี่ก็จะคุ้นเคยกับคนพอส่ำใดส่ำหนึ่งอะเนาะ นี่อยู่ด้านในเนาะทุกคน ด้านในนี่ก็จะมีเด้อทุกคนเด้อเป็นนกตัวนี้มันจะบ่เป็นนกขวา
อันตัวดำๆนี่นกหยังอันนี้
มันจะเป็นนกอหย่างว่าตัวดำๆนะทุกคน เป็นนกทั่วบ่นกหยังนี่แหละทุกคน
เห็นเนาะมืดเนาะ
กล้องอาจจะบ่เห็นเนาะ นี่ตัวนี้จะเป็นนกนกขวาเด้อทุกคนเด้อ ดิ หลายแหละทุกคน มีเฉพาะกรงนี้ก็จะมีอยู่ประมาณสองร้อยเนาะตัวนี้เนาะ มันมีอยู่ประมาณสองร้อยกว่าตัวตัวนี้ นี่กล้องอาจจะบ่เห็นเนาะ เพราะว่าตากรงมันน้อยเนาะ แล้วก็จะเอาตะนางอหย่างใส่ มันจะกล้องอาจจะบ่เห็นดีกว่าเลย อยู่ด้านในก็จะมีอีกกรงหนึ่งเลยทุกคน นี่ตัวนี้ก็หลายตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็อยู่ อยู่ในระดับประมาณสองร้อยหาสามร้อยตัวเนาะตัวนี้เนาะ ก็หลายแล้วแหละ นี่แตกยาวๆเลยทุกคนอยู่ทางใน เดี๋ยวจักหน่อยเขาสิเข้าไปถ่ายทางในให้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อ ถ่ายทางในถ่ายใกล้ๆให้เบิ่งเลยเนาะ ว่ามันสิมีตัวงามบ่ หลายเลยทุกคน นี่ อื้อหือ สะออนเนาะ สะออนนกเลยทุกคน คือท่านใดที่ว่ามัก มักเกี่ยวกับในการเลี้ยงสัตว์หรือว่าเลี้ยงนกเลี้ยงหยังเนี่ยบ่ควรพลาดเด้อทุกคนเด้อ นี่ เดี๋ยวสิถ่ายใกล้ๆให้เบิ่งว่าสิเห็นบ่ทุกคน กล้องเห็น โอ้โห แตกยาวๆเลยทุกคน <laughs> คือเฉพาะอาหารที่ว่าทางเจ้าของเพิ่นเอาให้กินเนี่ยก็จะเป็นหมากกล้วยเด้อทุกคน เพิ่นจะใส่หมากกล้วยเนาะ ใส่หมากกล้วยเกลือ ใส่เป็นอาหารของนก ก็ซื้อมาเป็นเครือพู้นแหละ มันหลายโตเนาะ หลายโตก็ซื้อมาเป็นเครือแบบ เอาป้อนลง เอาเข้าไปเทื่อละหวีเทื่อละหวี ก็เบิดได้ทุกคน แป๊บเดียวเบิด แป๊บเดียวเบิดเนาะ บ่คุ้มมื้อหวีหนึ่ง เพราะว่ามันหลาย มันจำนวนหลายเลยทุกคน นี่ เดี๋ยวสิเข้าไปทางใน นี่ทุกคน งามบ่ทุกคน <laughs> มีแต่ตัวงามๆเนาะ นี่ บางตัวก็จะซับกินมะกล้วยกินอาหาร ตอดป๊อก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  โอ้โสายที่ว่าเรื่องฮักในการเลี้ยงนกเลี้ยงหยัง หือ บ่ควรพลาดเลยทุกคน งามบ่ทุกคน มีแต่ตัวงามๆเนาะ ถ้าท่านใดอยากได้ไปเลี้ยงเนาะ เอามีแบ่งแบ่งปันให้เด้อ แบ่งปันให้ก็ติดต่อเฮาเนาะ นี่ โอ้โห สุดยอดเลยทุกคน นี่ตัวงามๆไหม กรงนี่ก็จะอยู่ในระดับประมาณ สองร้อยหาสามร้อยกว่าตัวนี่แหละตัวนี้นะ นี่ตัวงามๆเลยทุกคน ป๊าดโธ่ แตกยาวๆเลย เอามากล้วยลงเป็นหวีนี่แป๊บเดียวเบิด